เดี๋ยวไปสุ่มปลาครับ ให้น้องหมอยมาทำกับข้าววันนี้เรามาวิทน้ำจับปลาครับ มาเฝ้าสระครับ แล้วมีกับข้าว เดี๋ยวไปหาปลากันกับลูกชาย ลูกชายเป็นตากล้องไปดูดิว่าจะได้ไหม เดี๋ยวไปหาสุ่มตาม หัวกะโหลกอะครับ ที่ท่อวิทน้ำเพราะปลามันจะมาเล่นน้ำบางทีมันเสือกขึ้นมาเดี๋ยวเราไปสุ่มมาทำกับข้าวสักหน่อยก่อน
ปลาคอยเลย เอาเร็ว บึ๊บ
ไซส์ไม่ใหญ่มากนะ
ฮะ โอ้โห โหโคตรใจเอาตัวนู้นกันเปล่า
เอาดิเอาเดี๋ยวมา
เออนู้นกันเดี๋ยวหนี
เอาไปเลย
ตัวใหญ่เกือบโลเลยมั้งนะ
เอาไงเอา
นั่นน่ะติ อุ้ยอ๋อ ปึ๊บ โหสุ่มไม่พอหรอกนะ
ไม่สนรุมกัน
เกินนะเกินสุ่มด้วย นิ่งแล้วไปยัง ตัวโคตรใหญ่อะ
อะไรอ่ะ
เลอะเลย
เขาจับไม่ได้วะ
ใหญ่อะเอาขึ้นเอาจากสุ่มรู้สุ่มไม่ได้แล้วนะ
จับได้ไหม พ่อกลับไม่มิดวะ
ได้เอาลองนะ
ตอนนี้ให้ลูกชายจับนะครับเพราะว่ามือผมกำไม่มิดครับ
มือผมก็กำไม่คิดนะ
มิดละ
ยังใหญ่เลย หัวมันเลอะอ่ะ
เอออ้วนบักเลยอะ ออกได้ปะ
เอาออกไม่ได้โอ้ยไปแล้ว
เป็นไง ไม่ได้แดก
ดิ้นโคตรแรงอ่ะ
ฮะ
ดิ้นโคตรแรงอ่ะ
เดี๋ยวเอ็งมาส่งอันนู้นได้ปะมาที่พ่อถือให้ อันนู้นปลาช่อนนู้นตัวใหญ่เปล่า
เนี่ย
ใช่ สุ่มเลยบ๊อบ
อยู่ไหมเนี่ย
แหมเมื่อกี้จะได้แปะสะอยู่แล้ว เฮ้ยกัด
โอ้ยจัดนั่นไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหลุด มัดปากเลยมัดปากเลย ไม่เท่าไร
โอ้ย ไปอาบน้ำอะไรวะเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอาบน้ำเดี๋ยวไปถูตัวได้
ปลาที่โคตรแรง
นี่ไงนี่ไง นี่ไงเห็นหางไหม ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้นะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่เฮ้ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ นั่นแหละหัวให้นะหัวนะ เนี่ยมันหายใจอยู่นะ ใหญ่เหมือนกัน ยาวก็สุ่ม กลับไปอยู่นะ
ยาวก็ขึ้นหน่อย
ออกได้หรือท่านั้นออกได้หรือ อ้าว โอเค โอ้ยังได้
คนน้ำมันน้ำยาวอย่างนี้
เออ
น้ำยาว
ตัวมันยาวด้วย
ออกไม่ได้อะขึ้นมา
โอ้โหนี่มันเริ่มเลย ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยโอ้โหโอ้โหไอ้นู่นก็ใหญ่
ไหนปะ
ในใหญ่อยู่ถ้าไม่ใหญ่เท่าไหร่ไม่เท่าไอ้นั่น จะเข้าไหมนะจะเข้าไหม มับ โอเค จับก่อน
คิดว่าจับหัวไหม
กี่ตัว
อยู่ไหมเนี่ย
จับอย่างนั้นมันออกยาก ออกแล้วเว้ย มับ มันหลุดใช่ไหมปั๊บปั๊บปั๊บ มันหนักแล้ววะ เฮ้ยตัวเท่ากันเลยวะ
ใช้ คนเลย แต่อ้วนนะ
กัดไปแล้ว
เฮ้ย ตัวใหญ่ด้วย
มับ เนี่ยรอยมันออกไปนะ เอาลงด้วย นี่
โห ลองไหม
เอาลองดิ
โคตรสวายอ่ะ ผมไม่น่าพอแล้วกัน
ลองก่อน ไปแล้ว
เพื่อนเปล่าๆ ป่า ตัวใช้ล้อหลุดไปหลายตัวเหมือนกัน จะได้มานี่ แค่นี้ก็ ปวดแขนแล้ว